อ้า <laughs> สวัสดีค่ะอยู่กับสาวโบสายลุยนะ ก็เสร็จจากงานรับจ้างแล้วนะคะ ก็มาทำงานตัวเองนะ ให้ไปแน่ ให้ไปแน่ให้ไปแน่ คุณตรงไหน นัวไปนู่นให้มันกินหญ้าเออ ฮะ
บอกพ่อมาใส่เยอะแค่ไหน
เพาะนอนอยู่ ไปเสือไปกินหญ้าไปกินข้าวโอ้ไปกินน้ำฝั่งนู้น
อะไร
กล้วยทอด
กินเขาหนึ่ง
กินข้าวกับยัง
กินก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง
เออค่อยจะกินละค่อยบ่ท่านได้กิน กล้วยตรงไหนนี่ตรงนี้นะ
ไม่รู้เลย
เอา
นะฮะจะพามาหยาดเลย
<laughs> จะพามาหยัดไม่จังไดบ่เข้าใจ
เป็นหยังบอล
เส้นอะไรก่อนไม่มีเส้นอะไรพี่ไปกินเส้นอะไรเมื่อกี้ เส้นเล็ก <laughs> ก็เส้นแล้วไง พี่กายได้ไหมของหนูอ่ะ พี่ไปดูดิ
ได้ มัดในเมืองได้นะ
ฮะ
เออ ว่าแมคโครมันจะเข้าตรงไหน
ยืนกายทะเลียทะเลียทะเลีย
เมืองเมื่อเวียโจบ้านนี่ ฮะ
เอ๊ะใส่ดันแน่ โคมกายไปได้กายกลองนี่
อันนี้วางแผนนะ
แต่โบคืนเลย เด็กมินได้ห้าคือ
วันว่างๆใช่ไหม ไม่ใช่เร็วๆนี้ป่ะ
ยังกนโนเวมซอยเจริญเลยแค่นี้ไม่ตายเจริญจ้ะ ลองที่ทบปูทมเจียงมั้ง
อะไร
งัวบ่มีขน
<laughs> พอมาแล้วนะ
นี่ เอาหน้าเนี่ยโคโร ดู นี่นะเสื้อ กายเทีย นี่
ไกลๆฝั่งไหนจ๊ะ
ไปละรบยาบนะ
อ้าวทำไมต้องไกลรถใส่รถปิกอัพ
ก็ไปเทมุมนู้นไงไปตกมุมนี้
เอา
เดี๋ยวบ้านแล้วไปเห็น
<laughs> ไปดูหน้างานนะคะไม่รู้ โครงการพันล้านนะคะจากเลี้ยงควายเสร็จเราไม่เลี้ยงควายแล้วนะเราจะเลี้ยงปลาแทน ลงทุนสักประมาณ
โครงการพันล้านเลี้ยงปลา
โครงการ 2-3 ล้านนะ
ยาไปโหล้อ รอดบานผมลมลิก
อันนี้ก็เปิดน้ำใส่แล้วนะคะ
นู่กายแต่พอได้จอนะ
แล้วก็เอาดินใส่
ประมาณได้ฮะ
แล้วก็จะเลี้ยงปลานะคะ พ่อบอกจะเลี้ยงปลานิลสักประมาณ500ตัว พี่นกระวังเท้าเปียก
เดี๋ยวพี่น้อง ดีอย่าตรองให้หนุ่มตรอง
แต่วิบากเด็ก
เอ้นู่ว่าได้นอนนะ
ตรอ ตัวน้องก็จัดตัวยังจีตัวยังดอลเจริญรอบ
งับกันนะนี่ไปกดไปเลยก่อน ฮะ งับกันกระดอดกันเลย
ที่อัพเฮ้ยนี่
ยาไป
อย่างนารถนี่รุยรุยเบอร์ลิกอยู่นะ โอ้โหล้อมาพลิกอยู่ยา รุยรุย
น่าเป็นคนรถยาให้ อยู่ตึกบ้านเลยปฏิบัติ
มันเขามัน
นี่ตับลอนก็ได้ลิงลิงบ้านเตรนจะคาเรงเยอะคาเรงจ่ายเธอตา
ว่า ไม่ใช่จ้ะ
อ๋อที่70 บาทเหรอ ได้
บาท
อ้าวสวัสดีครับบาวุธ <laughs> ถอดรถเสร็จแล้วบ่
ร้อย เอารถดำใหญ่มาบ่
โอ้รถดำเขาไม่ได้เลย
รถดำของวุ้นนะ
เดี๋ยวตุบเลยเดี๋ยวตุบ
แย่ตูได้ เอาดินใส่ตรงนี้เลย นี่มันง่าย เอารถดำไว้นู่นก็ได้นี่
ไก่พูด
จบได้
พี่เทโร่เทอะไรเทโร่
ไม่ได้เทไงก็จะไกลกับจากรถลงสระเข้าใจไหม
นี่แหละ
เอามากองไว้เลยแม่โก้ถ้อยใส่บ่
โนจ้ะ
ฮะ
เอามาทอดเอามา
ไฟยาก
กองไว้นี่แล้วแม่โก้ถ้อยใส่
Yes
โอ้ยไปพูดอะไรอย่างนั้นคุณนายเอ้ย
กินเขาเบิร์ด
เดี๋ยวรถหมอนู่นต้นน้องมาจัวกัน
เอาไปวนบ้านไหนว่าทุ่ม
สารพี่อับ
เอาบนดูดิ
ไปเอาข้างในนู่นเลย
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
อันนี้ก็โยได้สมูทเธอเปล่าเตรียมใจ
ไม่สบาย
เผื่อเอาไอ้นู่นไอ้นี่ออก
ได้นั่นแหละ
มันเป็นทางอ่ะ
บอลได้มันวนไม่ได้นี่นะต้องวนนี่ รถมันเอามันออกได้เอาขึ้นได้
อันนี้วางแผนกันนะ วางแผนก่อน
ประมาณจากรถ
ประมาณหารถพอดี หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาครึ่งหนึ่งนะ
หารถพอดีหารถน้อยๆน่ะนะ
แต่ว่าจอเดชเรากี่ชนะหรอ
ไม่เอาฝาท้ายออกเอาฝาข้างออกเด้อ
มาไปดูสาวนุ่น สาวนุ่นขับรถแมคโครนะ แมคโครเล็ก จิ๋วแต่แจ๋วครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับ
กระบะเอาไว้เออกระบะนะ
กระบะเอาไว้เด้อว่าสันพี่นกบอก โอ้ พี่นก <laughs> พี่นกออกมากำกับ
ไม่ปลอดภัย
โอ้
ยืดออกไปอีก
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ขยับเดินหน้าหน่อย
ขยับรถมาก็ได้ใกล้ๆอ่ะ
ขยับรถมาก็ได้ พี่นก <laughs> พี่นก
พี่นกเอาหัวออกไปไกลเด้อ
พี่นกบอกโอ้อยากไปอีกแล้ว ยับรถหาแมคโคร
โอ้
ทำไม
สมาธิบ่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ในสวัสดีครับ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เขาขับเป็น
โอ้ยไม่ปลอดภัยวันนี้
โอ้ย สรุปมันไหนผัวมันครับเลือดบอกว่ามันให้ไปถ่ายคลิป ไม่ไหวแน่ฝนสิตก
บอกพวกกันที่ทางโอรเดอร์
เอาเอา เอา
การจำไม่
ใจในหลักที่บอกเอา
โอ้ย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 ต้องจอดจอดตั้งสติก่อนโอ
อ๋อ มือไอ้
้
อิลนี่ช่วยผมเนี่ย คนขับอ่ะไม่เกรงมากผมเคยไม่ผมอยาก
ดูสาวนนท์นะ เอามันไม่ออก
บางนิดแต่ว่าบ้านอักคลื่นโอ้ยแต่ตัวหน้าอักคลื่นน้องยิบแต่เวียบเนาะปึ๊บ
จ้า
ว่าเมื่อตะโมนมือปลานมือขึ้นเลย
ไม่ต้องกินหรอกค่ะไม่กินไม่ต้องอยากกิน ไม่มีก็ไม่ต้องกินนะ พี่นก มาถ่ายคลิปไหม
ยังสิไปเดี๋ยว
จับสิครับนะ
เนี่ย โน่ บอขาย
กินอะไร
ทำสามเทื่อได้อยู่
กินอะไร
ถ้าเอาไป
ไอ้แม่มูเขา มันปาก แต่พอเอาเงิน เรา กินเป็นเองเหรอ
เอง
มีอะไร200 กว่า ไหนมาจอดเธอโคลนดีนะ
โอ้คอยกระลุ้นเด้พี่น้องลุ้น
แต่งตัวก่อน
แต่งตัวพร้อมเลยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ เก็บไปนะ
มันหิวเลย
ใครได้จิ้มมาจากไหนตัว
พอแล้วนะ พอแล้วป่ะ
เองอัตโนมัติอาวุธ
เออมันไปถ่ายคลิปให้เมียเพิ่น
แต่งเนาะ
บ่แล้วค่ะพี่น้อง <laughs> พี่น้อง พี่น้องเออ มันไม่เต็มง่ายหรอกเชื่อหนูนี่ แล้วมันสวิงตัวมาแล้ว ฮะ นี่เอาปากกันนี่เขาคมคนที่มาแล้ว
โอ้ยลองตกก่อน
<laughs> ดูนะคะทำงานแข่งกับฝนจริงๆค่ะ ให้สัญลักษณ์มือ โอ้ <laughs> ดูช่างนกให้สัญลักษณ์มือนะ คอยถามเอาไว้แล้วก็ไปแล้วมัน มาละมารอลุ้นมารอลุ้นช่างนกนะ มารอลุ้นช่างนกนะ จะรอดหรือจะร่วงครับงานนี้ ติดแล้วรอบหนึ่งนะแต่ร้าน เออเสียว จะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่านะ <laughs> ประสบการณ์นะ เราไม่ซ้ำรอยเดิม <laughs> ยกเทนะ พี่อียกเทนะ
ไม่จบ ไม่รู้นี่ โอ้ ไอ้ลงตกนอน โอ้ยกเลย ยืนให้มันลง
มันเลยไม่ลงใช่ไหม โอ้เดินเออเอาปุ้งกี้มันเข้าไปด้วย พี่น้อง เอาปุ้งกี้มันเข้าไปด้วย หนูเอาไปไว้ตรงนู้น
ลิกหมดเลย ไหนเนาะ
ที่มันอยู่อ่ะ
เอ้ย
มันก็สิตายลงเม็ดอีหลีบ่เว้ย
จะหลามอยู่ได้ครับโฆษณา
ระวังระวังปุ้งกี้ถึงหล่นถึงหัวแน่ล่ะ
ตักเอามาได้น่ะ
นี่ไอ้กี่ ไอ้หนึ่งง้อนี่เนี่ยเสือมันใส
จะเสร็จไหมครับ อันนี้น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะทุกคน เที่ยวสุดท้ายนะพี่น้องนะ
โอเค ไม่โซ่
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ